สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าทารอตค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะ มาดูนะคะ เช้าวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง The Lover นะคะ เรียกว่ามีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะคะ ช่างพูดช่างคุยช่างเจรจาน่ารัก อัธยาศัยดีเป็นมิตรกับคนรอบข้างนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ กับคนรอบข้างมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ The Lover เนี่ยนะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดได้ งานเซลล์ได้ ค้าขายได้นะคะ หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับ อ่า เรียกว่า พรีเวดดิ้ง นะคะนะ เกี่ยวข้องกับงานแต่งงานก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ราชินีไม้เท้านะคะเรียกว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยอยู่ไม่ค่อยติดที่นะ อยู่ไม่ค่อยเป็นที่ อยู่ไม่ค่อยติดเก้าอี้นะคะ เดินทางไปแผนกนั้นแผนกนี้ติดต่องานประสานงาน แล้วราชินีไม้เท้าเนี่ยเรียกว่าเก่งฉลาดนะคะ ใครที่ตกงานว่างงานคุณมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้ววันนี้ดูเหมือนจะมีงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ หรืออาจจะมีคนเดินทางมาหาชาววันอาทิตย์ก็ได้ด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความกระตือรือร้นความขวนขวายนะคะ วันนี้ดูเหมือนชาววันอาทิตย์คุณค่อนข้างจะกระตือรือร้นในเรื่องของการงานมากเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า active นะคะนะค่อนข้างที่จะสูงในวันนี้ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ การเงินส่วนหนึ่งอาจจะได้มาจากคำพูดวาจาความมีเสน่ห์ของตัวคุณนั่นเองนะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์หาเงินเก่งนะคะ เรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางบางคนนะคะ เรียกว่ามีโชคจากการเดินทางด้วยนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางคู่จะอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ก็เรียกว่าเกื้อหนุนค้ำคูณดูแลซึ่งกันและกัน มักจะเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาคำแนะนำดีๆต่อกัน หรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีดวงของการได้พบคนถูกใจนะคะ อาจจะมีคนคุยๆเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ เรียกว่าด้วยความที่ตัวคุณเป็นคนมีเสน่ห์นั่นเองค่ะ สุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์กันบ้างค่ะ จงเชื่อมั่นและศรัทธาว่ามีพลังงานเบื้องบนคุ้มครองเธออยู่ตลอดเวลาค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขหนึ่งและเลขหกค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะ ชาววันจันทร์สิบถ้วยนะคะสิบถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสุขความสำเร็จความสมหวังนะคะ หรือบางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนติดต่องานประสานงานนอกสถานที่ก็ได้ด้วยนะไพ่ถ้วยเนี่ยนะคะ เรียกว่าเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะสามไม้เท้าจะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือว่ามีดวงของการเดินทาง บางคนเดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยสามไม้เท้าอาจจะกำลังคิดวางแผนวางแผนในเรื่องของงานธุรกิจกิจการนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะ หรือไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกได้นะคะ ติดต่องานประสานงานเป็นตัวแทนเป็นพ่อค้าคนกลางนะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสื่องานเจรจาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสามไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่าบางคนทำงานหลากหลายหน้าที่นะ เรียกว่าอาจจะมีงานประจำแล้วก็กำลังมองหาในเรื่องของคำว่างานรับจ็อบนะคะนะเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ The Sun โดดเด่นนะคะนะเรียกว่าธุรกิจกิจการงานมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในวันนี้เรียกว่าคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะ หมอฟ้ามองว่าอาจจะมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีหน้าที่การงานที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ บางคนได้ย้ายแผนกนะคะ ย้ายสาขานะคะ หรือว่าอาจจะดูแลงานหลากหลายสาขาก็ได้ด้วยนะ และไพ่ The Sun เนี่ยมักจะได้รับการสนับสนุนการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานด้วย ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวนะคะ การเงินชาววันจันทร์ส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนั่นเองนะคะ โชคลาภมีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากเด็กจากกุมารค่ะ ส่วนความรักนะคะ เรียกว่าโดยภาพรวมแฮปปี้มีความสุขนะ บางคู่บางครอบครัวอาจจะมีข่าวดีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามา หรือคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณคุณยังครองความโสดอยู่นะ มีคนแอบชอบแอบมองคุณ แต่คุณอาจจะยังไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่าไม่ได้สนใจ สุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์ช่วงนี้บางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสายตา แสบตา สายตาสู้แสงไม่ค่อยจะได้นะคะ แต่ถ้าใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ การให้อภัยจะทำให้เธอพบความสุขภายในตัวเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสามและเลขเก้าค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารห้าดาบนะคะ ดาบหมายถึงปัญหาอุปสรรคห้าดาบเนี่ยมันมีเรื่องราวให้ต้องเครียดนะคะ ให้ต้องกังวลให้ต้องอึดอัดนะคะ หรือไพ่ห้าดาบบางครั้งชัยชนะที่คุณได้มามันอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างก็ได้นะ พวกห้าดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าดื้อนะคะ ค่อนข้างจะดื้อเอาแต่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นต้องลดคำว่าทิฐิลงบ้างนะคะ ในวันนี้นะ เรียกว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนหน่อยนะคะ เจ็ดดาบนะคะ ระวังในเรื่องของการถูกโกงถูกหักหลัง ถูกให้ร้าย ถูกใส่ร้ายนะคะ ฉกชิงวิ่งราวนะคะ ถูกฉกผลงานขโมยผลงานก็ได้ด้วยนะ หรือพวกไพ่เจ็ดดาบเนี่ย วันนี้ชาววันอังคารคุณต้องรู้หลบรู้หลีก ต้องรู้จักที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ต้องรู้จักที่จะเอาตัวรอดด้วยนะคะ ตรงเกินไปก็ไม่ได้ส่งผลดีนะคะ ผงผางเกินไปก็ไม่ได้ดีนะคะ เรียกว่าทุกๆอย่างต้องเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ โดยเฉพาะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ อาจจะมีบ้างความขัดแย้งความคิดเห็นที่แตกต่างความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่เรียกว่าหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ คุณก็จะอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เห็นไหมเครียดนะคะ ทุกข์นะคะ เหนื่อยอยู่คนเดียวทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ บางครั้งเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างบ้าง หรือว่ารู้จักที่จะพูดนะคะนะ พูดกับคนรอบข้างบ้างนะคะ พูดในในเชิงดีๆนะคะ ในเชิงเอาใจนะคะ หรือว่าให้กำลังใจกันและกัน รวมถึงวันนี้ชาววันอังคารนะ อาจจะมีปัญหากับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเราก็ได้ด้วยนะคะ ทำอะไรดูเหมือนมีคนขัดแข้งขัดขาไปหมดเลยนะ วันนี้ไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ ส่วนการเงินก็ค่อนข้างจะตึงนะ ชักหน้าไม่ค่อยจะถึงหลัง ไอ้ที่ได้มาก็ไม่ได้พอจ่ายนะคะ เรียกว่าโชคลาภถ้าคาดหวังก็ค่อนข้างจะวุดวิดนะคะ สุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ เพราะพวกดาบเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ การเงินจะได้มาจากฝีมือความรู้ความสามารถลำแข้งลำขาของตัวเองมากกว่านะคะ ส่วนความรักนะ ความรักใครที่มีกิ๊กมีคนแอบคุยอยู่ระมัดระวังคู่รักคู่ครองจะจับได้ด้วยนะคะ ถ้าโสดนี่หมอฟ้ามองว่าโสดไม่ค่อยสนิทนะ หรือคุณโสดแต่คนที่เข้ามาจีบคุณเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะคะ หรือเขาอาจจะมีความลับอะไรบางสิ่งบางอย่างปกปิดคุณอยู่ด้วยนะคะ โสดอาจจะมีความสุขกว่าก็ได้นะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเจ็บปวดปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนจะปวดบ่าปวดไหล่ตึงๆนะคะนะช่วงต้นคอนะคะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ เธอจะได้คำตอบมาจากการทำสมาธินะคะ การทำสมาธินั่นก็คือนะคะนะ การที่ทำให้เรามีสตินะคะ มีสติใจเย็นรอบคอบมากขึ้นนะคะ เมื่อมีสมาธิมีสติปัญญาก็จะเกิดนั่นเองค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้า มีเลขเจ็ด และเลขห้านะคะ แต่ถ้าไพ่รุนแรงแบบนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เสี่ยงโชคนะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะ ชาววันพุธไพ่คิงเหรียญการเงินขึ้นเลยนะคะ ช่วงนี้คิงเหรียญเนี่ยจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ได้นะ แบงก์ธนาคารก็ได้ ค้าขายก็ได้นะคะ หรือคิงเหรียญบางคนอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะ มาลงทุนนะคะ มาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระสิ่งต่างๆในช่วงนี้นะคะ อาจจะกำลังคิดคำนวณวางแผนวางแผนในเรื่องของการเงินก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะสี่ดาบนะคะ แต่หลายสิ่งหลายอย่างก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังเอาไว้นะคะ บางสิ่งบางอย่างอยู่ในช่วงของการรอคอยจังหวะเวลาแล้วก็โอกาสด้วยนะคะ หรือไพ่ใบนี้นะคะ อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ ขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากคุณก็ได้ ซึ่งวันนี้ชาววันพุธดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะยุ่งไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครเลยนะ อยากจะอยู่เงียบๆ อยากจะอยู่คนเดียว บางคนไม่อยากทำงานเลยนะคะ อยากจะหยุดพัก อยากจะพักผ่อนร่างกายไม่พร้อมที่จะทำงานเลยนะคะ อัศวินดาบนะ แต่ก็ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนะคะ ทำให้ต้องลุยต้องสู้นะคะ กันต่อไป พวกอัศวินดาบเนี่ยนะคะ เรียกว่าต้องต้องแบบต้องสู้ให้เต็มที่เลยนะ เป้าหมายมีเอาไว้ให้พุ่งชนนะคะ ในวันนี้นะ แต่ก็ต้องสู้ด้วยสติปัญญานะคะ อย่าสู้ด้วยพละกำลังและอารมณ์ค่ะ ใครที่ตกงานว่างงานช่วงนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการรองานนะ รอสัมภาษณ์อะไรพวกนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะ เพิ่มความกระตือรือร้น เพิ่มความขวนขวายให้กับตัวเองนิดนึงนะคะ อย่ามัวแต่เสื่องซึมง่วงเหงาหาวนอนอยู่นะ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่าจะมีโชคเข้ามานะแต่มันมีในเรื่องของคำว่าภาระหนี้สินที่หนักหนาสาหัสรออยู่ด้วยเช่นกันค่ะ ก็เรียกว่าจัดการบริหารในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ รอบคอบระมัดระวังในการใช้เงิน ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้เรียกว่าถ้ามีการงอนกันทะเลาะกันง้อกันบ้างนะคะ อย่างอนกันนานเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะ หลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะกันจะดีที่สุดนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ แต่ก็อาจจะมีคนที่เขาแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะ สุขภาพช่วงนี้ชาววันพุธนะ อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เธอต้องค้นหาความหมายของการมีชีวิต ใช้ช่วงเวลานี้ทำสมาธิเพื่อเข้าถึงความจริงอันสูงสุดนะคะนะทำสมาธินะไม่ใช่หลับนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขสี่และเลขหกค่ะ หรือตัวเลขจากคนตายจะให้โชคนะ หรือวันนี้ชาววันพุธคุณอาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดี ข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีเหตุให้ต้องหยุดพักนอนพักรักษาตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะ ชาววันพฤหัสไพ่หกดาบนะคะนะ เรียกว่าไพ่หกดาบเนี่ยมันมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามานะคะ หรือว่าบางคนมีสภาวะความเป็นผู้นำต้องดูแลครอบครัว ต้องดูแลบริวารต้องดูแลลูกน้องนะคะ บางสิ่งบางอย่างต้องทำด้วยตัวเองลุยด้วยตัวเองนะคะ สองเหรียญเนี่ยมันภาวะพะวงมันกังวลใจลังเลสับสนจะเอายังไงดีกับชีวิตจะไปต่อจะพอดีจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์เรื่องราวสิ่งต่างๆอย่างไรดีนะคะ บางสิ่งบางอย่างมืดมิดหนทางเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ต้องประคับประคองไปก่อนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าขายนะ มันอาจจะมีในเรื่องของคำว่าต้นทุนที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะทำให้ได้กำไรไม่ค่อยเป็นกอบเป็นกำนะคะ อย่าคาดหวังที่จะพึ่งพาอาศัยใครนะคะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน หรือว่าตนอาจจะต้องเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นด้วยนะคะการงานนี้ค่อนข้างจะเครียดนะคะ ใครที่มีงานประจำทำอยู่กอดรัดเอาไว้ให้แน่นก่อนนะ ถ้าจะเปลี่ยนถ้าจะย้ายนะคะ เป้าหมายต้องชัดเจนนะ ไม่อย่างนั้นคุณจะตกงานว่างงานได้นะคะ พอตกงานว่างงานปัญหาในเรื่องของการเงินก็จะตามมาด้วยนะ เพราะไพ่สองเหรียญการเงินค่อนข้างจะตึงมือเลยทีเดียวช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินหรือบัตร เอ ที เอ็ม นี้กดเข้ากดออกกันเลยนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะ โชคลาภมีไหมพอได้ค่าขนมนะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถหรือเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยค่ะ จะมีโชค ส่วนในเรื่องของความรักนะ ช่วงนี้รักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดนะคะ ด้วยหน้าที่ด้วยภาระด้วยความรับผิดชอบนะคะ อาจจะมีบ้างเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยเซ็งเซ็งกันนะคะ ส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยทีเดียวนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะ มีคนคุยนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความชัดเจนกับคนคนนั้น สุขภาพนะคะ ช่วงนี้เหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะ บางคนนี่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับการยืน การเดิน การทรงตัวมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะ หรือใครที่เดินทางบ่อยๆช่วงนี้อาจจะเมารถเมาคลื่นเมาเรือได้นะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ อย่าลดมาตรฐานของตัวเธอเองลงนะคะ มันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวเองค่ะ อะไรที่มันดีอยู่แล้วนะคะ รักษาเอาไว้นะคะ แต่อะไรที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ก็ต้องปรับปรุงแล้วก็พัฒนาด้วยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขสอง และเลขหนึ่งนะคะ ชาววันพฤหัสถ้าจะทำบุญนะ บางคนอยากจะทำบุญแนะนำว่าให้ปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ ปล่อยปลาในตลาดสด จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพฤหัส ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะ ชาววันศุกร์ไพ่หกเหรียญใจดีใจบุญมีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น มักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะหกเหรียญเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของการให้นะคะ หรือตัวคุณเนี่ยอาจจะเป็นผู้รับก็ได้นะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรมักจะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือนั่นเองค่ะ The Emperor นะคะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ บางคนมีโอกาสที่จะได้ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชานะคะ หรือบางคนเนี่ยเรียกว่ามีมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับการผลักดันนะคะ เสนอชื่อนะคะนะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ The Emperor เนี่ยการงานค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มั่นคงเลยทีเดียวนะคะ หรือตัวคุณเองวันนี้อาจจะต้องเข้าไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไปขอคำปรึกษาคำชี้แนะคำแนะนำสิ่งต่างๆนะคะ Magician หมายถึงการเรียนรู้นะคะนะ เรียกว่าต้องเรียนรู้นะคะ ต้องมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ สร้างสีสันนะคะให้กับตัวเองนะคะ หรือ Magician เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับงานพูดนะคะ นักพูดนักบรรยายนะคะ ประชาสัมพันธ์ได้นะคะ บางคนเป็นหมอดูได้ด้วยนะ หรือชาววันศุกร์นะคะนะไพ่ Magician เนี่ยนะคะ เรียกว่ามีเสน่ห์ทางด้านคำพูดวาจานะ วันนี้คุณอาจจะได้ทำในสิ่งที่คุณอาจจะไม่เคยได้ทดลองทำได้ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวแปลกๆใหม่ๆเข้ามานะคะ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ก็เรียกว่าพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่แล้ว บางคนมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาต่างชาติต่างประเทศ เรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายเข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ ก็เรียกว่าการงานมั่นคงแล้วก็โดดเด่นเลยทีเดียว การค้าการขายก็เรียกว่าโดดเด่นไม่แพ้กันนะคะ มียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อดีๆเข้ามาเยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าหมดหมดหาได้นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะ หรือถ้าถามถึงโชคลาภก็มีเข้ามาด้วยค่ะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์สองตัวท้ายนะคะ หรือตัวเลขจากญาติผู้ใหญ่ภายในบ้านค่ะ สุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ สุขภาพเนี่ยส่วนใหญ่จะมีขอโทษนะชาววันศุกร์ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจนะคะ หายใจไม่ค่อยสะดวกนะ แต่โดยภาพรวมก็เรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีคู่อันนี้คุณได้คู่ครองที่ดีนะคะ คอยเกื้อหนุนคอยค้ำคูณกันนะคะอ่ะมาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์บ้างค่ะ ฝึกฝึกฝึกทุกวันนะคะ แล้วเธอจะชำนาญไปเองนะคะ อะไรที่เราไม่ชำนาญ อะไรที่เราไม่เก่งไม่เป็นนะคะ ต้องฝึกฝึกนะคะนะ แล้วคุณจะเก่งแล้วคุณจะชำนาญค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขหกมีเลขสี่และเลขหนึ่งค่ะ อ่านวันผิดไปนิดนึงนะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะ ชาววันเสาร์สามดาบเลยนะ เจ็บปวดทุกข์ทรมานใจนะคะ อึดอัดใจกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้บอกใครไม่ได้นะคะ เขาเรียกว่าน้ำตาตกในนะคะ ต้องเก็บเอาไว้ในใจคนเดียวนั่นเองนะคะ มันท้อแท้มันหดหู่มันละเหี่ยวหัวใจเหลือเกินนะคะ เรียกว่าสุขภาพจิตไม่แข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายก็ย่ำแย่นะคะ เหนื่อยกายเหนื่อยใจนะคะ ในช่วงนี้เหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะคะเรียกว่าเหนื่อยนะคะ สาหัสเลยทีเดียว ราชินีพระจันทร์ด้วยนะคะ สับสนว้าวุ่นไปหมดนะคะ จะเอายังไงดีกับชีวิตช่วงนี้นะคะ จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์สิ่งต่างๆอย่างไรดี มันสับสนเหลือเกินนะคะ มันมืดมนหนทางนะคะ บางครั้งไม่รู้ว่าจะพึ่งพาอาศัยใครนะคะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเซนส์ มีสัมผัส มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะ แต่เขาเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างได้ แต่พอปัญหาของตัวเองมักจะเอาตัวไม่ค่อยจะรอดนะคะ การงานเนี่ยมันมีความเบื่อเข้ามา มีความเหนื่อยเข้ามา อยากจะเปลี่ยน อยากจะย้าย แต่บางครั้งก็ยังหางานใหม่ให้ได้ อันนี้ต้องใจเย็นๆ แล้ววันนี้ก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ เพราะว่าชาววันเสาร์ดูเหมือนอารมณ์จะขึ้นลงง่ายนะ หงุดหงิดง่าย เวียงวีนง่าย ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะคะ นิ่งได้นิ่งเฉยได้เฉยดีกว่านะคะ พูดให้น้อยนะคะ แต่ฟังให้เยอะนะคะ ส่วนการเงินก็ค่อนข้างจะตึงนะคะ ช่วงนี้ชักหน้าไม่ถึงหลังกันเลยนะ ได้มาไม่ค่อยจะพอจ่ายนะคะ แต่ราชินีพระจันทร์เนี่ยเรียกว่าจะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์สนับสนุนในเรื่องของการเงินด้วย หรือถ้าเป็นคุณผู้ชายวันนี้การเงินของคุณอาจจะหมดไปกับหญิงสาวสาวสวยได้นะคะ คุณผู้หญิงอาจจะหมดไปกับการทำศัลยกรรมเสริมความงามก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าบางคนลุกขึ้นมาแต่งเสริมเติมสวยให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ เรียกว่าชาววันเสาร์ส่วนใหญ่เครียดแล้วต้องทำสวยนะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้รักมันหดหู่รักมันเหนื่อยกายเหนื่อยใจเหลือเกินนะคะ บางคู่นะคะ อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ารักซ้อนรักสามเศร้าเราสามคนนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีรักที่เป็นความลับ หรือถ้าเป็นคนโสดหมอฟ้ามองว่าโสดไม่ค่อยสนิทนะ ระวังนิดนึงนะคะ ตัวคุณอาจจะตกไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามของคนอื่นได้ค่ะ สุขภาพช่วงนี้ก็หันมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจแล้วก็สุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ทานอาหารนะคะ ให้ครบห้าหมู่นะคะนอนให้หลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ มาดูว่าไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์บ้างค่ะ ละทิ้งตัวตนเดิมของเธอลงเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้แล้วนะคะ เลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขห้าและเลขสองนะคะเช้าวันเสาร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมรักษาศีลนะคะ คุณรักษาศีลศีลก็จะรักษาคุณนั่นเองนะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ